สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ นี่ตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ โอ้โหยื่นมือไปตั้งไกลนะครับ เพราะว่าต้องตั้งกล้องไกลนะครับเพราะว่ามีดมันยาวนะครับมีดมันยาวตัวนี้เป็นชุดที่สองนะครับที่นำมารีวิวนะครับมีดจงอางของช่างยันนะครับเป็นด้ามยาวนะครับ นะครับราคาเดิมนะครับเท่ากับเมื่อวานนะครับราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม ค่าจะส่งแพงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าปลายมีดมันงอนะครับแล้วก็มันยาวด้วยครับแพ็คยากนะครับแพ็คยาก มามาดูขนาดคร่าวๆกันนะครับขนาดมันไล่เลี่ยกันไป บวกลบกันแค่นิดหน่อยจริงๆนะครับ เอาเล่มกลางนี่เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ มันยาวจริงๆนะครับ ใบมีดนะครับ ใบมีดยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสอง นิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ วัดตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับถ้าวัดตรงคอนะครับอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ สันจะอยู่ที่ ห้า มิลนะครับ ด้ามนะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ด้ามยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับบางเล่มจะอยู่ สิบสองจุดสอง นะครับ ยาวจริงๆนะครับจับ ชุดนี้จะแตกต่างจากชุดก่อนที่นำมาขายนะครับชุดก่อนสมัยก่อนราคา สี่ร้อย บาทด้ามสั้นนะครับคมเขาจะบางมากนะครับ ใช้งานหนักก็หวั่นๆอยู่นะครับแต่ตัวนี้นะครับ คมมาดีเลยนะครับ ช่างยันตั้งคมให้มาดีนะครับใช้งานหนักได้สบายนะครับ ฟันไม้เท่าแขนเท่าน่องได้สบายนะครับ กลัวแต่ว่าเพื่อนๆจะหมดแรงแขนซะก่อนนะครับ ผมว่ามันค่อนข้างจะหนักนะครับ แต่มันใช้งานหนักได้นะครับ มีดหนักใช้งานหนักมีดเบาใช้งานเบาอย่างนี้ครับง่ายๆหลักการง่ายๆมีดสั้นใช้งานเบามีดยาวใช้งานหนักนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับการใช้งาน เอาเนี่ยครับขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำนะครับช่างยันถนัดชุบคมด้วยน้ำ เอาสนใจทักมาได้นะครับราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ